ตอนนี้ เอ ไอ กำลังกลายเป็นผู้ช่วยมือหนึ่งของธุรกิจเล็กๆ เพราะช่วยลดงานที่ซ้ำซ้อนออกไป ช่วยประหยัดเวลา และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริง อย่างเช่น การจัดตารางนัดหมาย ประชุม หรือภารกิจประจำวัน ก็ให้ เอ ไอ ช่วยจัดการให้ได้ ทำให้เจ้าของธุรกิจมีเวลามาโฟกัสเรื่องที่สำคัญสำคัญได้มากขึ้นค่ะ ด้านการบริการลูกค้าก็เช่นกัน แชทบอท เอ ไอ คอยตอบคำถามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยลดภาระของทีมงาน และลูกค้าก็ได้คำตอบที่รวดเร็วขึ้น ขณะเดียวกัน เอ ไอ ยังช่วยวิเคราะห์ข้อมูลฐานลูกค้าแล้วออกแบบแคมเปญให้ตรงกลุ่มมากขึ้น ทำให้การยิงโฆษณามีประสิทธิภาพ และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้จริง รวมถึงการสร้างคอนเทนต์และสื่อโฆษณาในงบที่น้อยลงอีกด้วย งานด้านการเงินก็ง่ายขึ้นเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการทำบัญชี การคำนวณค่าใช้จ่าย หรือการดูรายรับรายจ่ายแบบเรียลไทม์ระบบอัตโนมัติก็ช่วยลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ และในส่วนภายในองค์กรเอง เอ ไอ ก็ช่วยสรุปข้อมูล เขียนอีเมล รวมถึงจัดการเอกสารต่างๆ ทำให้ทีมงานทำงานได้เร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า เอ ไอ ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวหรือจำกัดอยู่แค่บริษัทใหญ่ๆ แต่ธุรกิจขนาดเล็กก็สามารถใช้ เอ ไอ เพื่อช่วยประหยัดเวลา ลดต้นทุน และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันได้ เพียงแค่เลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมค่ะ กดติดตามช่องเราเพื่อรับอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับข่าว เอ ไอ ล่าสุดประจำวันได้ที่นี่ค่ะ